สวัสดีครับ พบกับช่อง front Gay ray Channel วันนี้นะครับ ฟอนก็จะมา unbox อีกแล้ว อันนี้ก็คือ เป็น art toy เหมือนเดิม ซึ่ง ฟอนก็จะเปิด อันนี้เป็นช่วงที่ว่าช่วงวันเกิดหมดเลยนะ อันนี้ก็คือได้มาวันเกิดเหมือนกัน อันนี้ได้มาวันเกิดนะ อันนี้ได้มาเมื่อวานนี่ไปจุ่มมา อันนี้ไปจุ่มมา อันนี้จะไปลงคลิปในตอตอนะครับ เพราะว่า unbox ไปเลย อืม เป็นอันนี้ แล้วฟอนก็ได้น้องอันนี้มา แล้วอันนี้เพิ่งดูเนี่ย ฟอนได้อันนี้เลย นี่ น้องคนแรก เพราะว่าฟอนไม่อยากได้หนึ่ง สอง สามนี่ ได้น้องคนนี้ก็ถือว่าโอเค แล้วก็ยังไม่ได้ unbox อันนี้ แต่รู้แหละว่าได้ตัวอะไร เพราะว่าเราซื้อแบบเช็คการ์ดมา เดี๋ยวเรามา unbox กันเลยอันนี้ อยากรู้ว่ามันจะน่ารักไหม คือฟอนจำไม่ได้แล้วว่า อืม มันเป็นแบบไหนอะเฮ้ยทุกคนมันน่ารักนะเนี่ยดูนี่ เอามันเป็นกระเป๋าเหรอ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ที่ฟอนเลือกมา น้อง Laura นะครับ เพราะว่าฟอนอะมีกระเป๋าสีดำใช่ไหม มันห้อยสีดำขาวดำเนี่ยมันจะน่ารัก ฟอนก็เลยอยากได้ตัวนี้มาก นี่ก็คือการ์ดที่ฟอนไปดูมาแล้วครับ ฟอนก็เลือกเช็คการ์ดมาเลย นี่ จริงๆแล้วอยากได้นี่กับนี้ ที่เป็นสีขาวดำ เดี๋ยวนะอีกหนึ่งกล่องนี่ เป็นน้องซูนะครับ ซูสคูล เวนดี้ป่ะ เออ น้องเป็นน้อง Wendy zoo school นะครับ ซึ่งฟอนต์อยากได้ตัวนี้มากเนี่ยน้องแพนด้าแดง เพราะว่าเห็นลิซ่าใช้นะ แต่ฟอนต์ไม่บอกหรอกฟอนต์ได้ตัวอะไร แต่มารู้ ฟอนต์น่ะรู้แหละว่าได้ตัวอะไร ให้ทุกคนทายว่าฟอนต์จะได้ตัวอะไร อันนี้ก็ไปจุ่มมา ฟอนต์เก็บแล้วกัน นี่ ตัวใหญ่มาก ให้ทุกคนถ่ายนะทุกคนจะได้ตัวอะไร ไปเลยนะเลย เป็นน้องแพนด้า ทุกคนน่ารักว่ะ อุ้ยมนน่ารัก นี่ น่ารักมาก น่ารักมากจริงๆอ่ะ นี่คือการ์ดน้องและนี่ น่ารัก แต่ไม่มีอะไรแล้วหรอทำไมสาย อ๋อเราต้องซื้อสายแยกหรอ ถ้างั้นก็ใช้ก็สายนี้ได้เลยเนี่ย เนี่ย ก็ห้อย แต่ห้อยแบบนี้ก็น่ารักนะ อันนี้ก็คือ ของที่ได้มาช่วงวันเกิดนะครับก็จะเป็นตัวนี้ นี่น้องแพนด้าแล้วก็ น้องเลอล่า ก็เหลืออีกอย่างเดียวอะ ที่ยังไม่มาส่งนะครับ นี่ หมดหรือยังหมดแล้วแหละ แต่ว่าแต่มันก็ได้มาช่วงนี้หมดเลยอันนี้ก็ได้มาช่วงนี้เหมือนกันแต่ว่าทำคลิปไปแล้ว ไม่ลง น้องเบบี้ทีอันนี้ก็เหมือนไม่ใช่เบบี้ทีดิ ขายเบบี้นี่ นี่ก็แปลว่าครบแล้วนะครับที่ฟันจะมา unbox